สบายดีมาทุกคนเมื่อนี้เฮาสี่พ่อลูกสิพากันไปเที่ยวทะเล ไปเบิ่งเลยว่ามันสิงามส่ำใดแบบว่า การขี่รถที่ว่าไกลที่สุดแปดชั่วโมงก็ที่ไปฮอด เบิ่งคนอยู่ทางหลังลูกเขาจนว่าหลับ <laughs> ขี่รถเป็นเวลาที่ยาวนานที่สุดเนาะ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งกันเลยว่า อ่า มันจะงามส่ำใด และนี่เฮาก็ฮอดบ่อนพักแล้วเนาะ หลังจากที่เฮาขี่รถมาประมาณ แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงได้ อันนี้ก็ตื่นสิบเอ็ดโมงกลางคืนละ เป็นทริปแรกสำหรับพายุที่จะขี่รถนานนานแสนนาน อันนี้ก็เป็นห้องที่เฮาอยู่ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายรีวิวห้องให้เบิ่งเนาะว่าบ่อนเฮาอยู่เป็นแบบใด อันนี้หลังจากเฮาย่างเข้าประตูมาเฮาก็สิเป็นห้องนี้เป็นห้องแรก ห้องนี้เป็นห้องแรกที่เฮาย่างเข้าประตูมาเฮาก็สิเห็น เดี๋ยวเฮาถ่ายไปให้เบิ่งหลาย ๆ ห้อง เข้ามาทางในอันนี้ก็สิเป็นห้องอ่าบ่อนแต่งกิน อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำของเจ้าเนาะห้องน้ำ
Mommy.
บ่อนอ้ออ่างอาบน้ำเฮาเปิดเฮาเปิดฝากั้งแล้วก็ไฟ เปิดอัตโนมัติเลยเนาะสิเป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นเวลาตื่นเช้ามาบ่อนนั้นก็สิเป็นบ่อนเบิ่งอ่า ทะเล บ่อนนั่งเล่นบ่อนเบิ่งโทรทัศน์เนาะบ่อนนี้ อันนี้ก็สิเป็นห้องสำหรับลูกๆ แต่ว่ามันก็ใหญ่สำหรับเราสี่คนเนาะมาอยู่ห้องนี้ก็ใหญ่ละ นี่ก็เป็นป้าย แล้วแล้วทางในหั้นมันก็สิเป็นห้องใหญ่ ห้องใหญ่สำหรับอ่าเฮาแล้วก็สำหรับลูกอยู่ทางข้างก็ได้เนาะ แล้วก็สิเป็นห้อง นี่ก็สิเป็นบ่อนไว้เครื่อง ก็สิเป็นกระจก นี่บ่อนไว้เครื่องบ่อนเฮามาแยงบ่เฮานุ่งเครื่องแล้วเราก็สิบ่อนแยงอยู่บ่อนนี้ เขียนคำว่า be happy ก็สิมีห้องน้ำ นี่ก็สิเป็นห้องน้ำ นี่บอนเปิดไฟ อ้าข้างหน้านี่มีแวนพร้อม อ้าเบิ่ง แต่หักขนาดเลยแล้วก็มีตัวหอยคือสิแม่นเขาจะเก็บมาจากทะเลบ่นี่ อันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ ก็สมคืนหนึ่งร้อยสี่สิบดอล <laughs> ต่อคืนหนึ่ง นี่เป็นบ่อนอาบน้ำ เดี๋ยวพาออกโอ้ยเบิ่งป้ายตัวนี้งามขนาดเลยเขาเจ้าแต้ม ก็เป็นอ่าตู้เย็นที่ว่าเราซื้อมาไว้อาทิตย์หนึ่งที่เราสิอยู่นี่เนาะ <laughs> เราเราเอามาป่านเราสิพากันอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นเดะนี่ ก็มีบักไม้มีอ่า butter มีสตรอเบอรี่มีกีวี ก็มีน้ำบักไม้ พวกโยเกิร์ตแล้วก็น้ำแครอทก็มีไข่สาลีผักหลายๆอย่างที่เราจะ ไว้เฮ็ดกิน พวกบักไม้พวกนี้ นี่ก็จะเป็นสลัด สลัด สลัดที่สลัดเขาจะกินสลัดเป็นสลัดแบบนี้บ่คือสลัดเป็นใบบ้านเราเดะ แล้วก็พวกบักพริกใหญ่ เราสิพากันปานอยู่เป็นอาทิตย์พู้นเดะ <laughs> พากันขนมา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งซื่อๆเดะนี่ในตู้เย็นนี่ยังบ่เบิดอีก <laughs> และนี่ก็ยังมีพวกเอ่อหอมบัวใหญ่กระเทียม แล้วก็พวกอะโวคาโด ขนม แล้วก็ป๊อปคอร์น แล้วก็ อ่าขนมปัง หลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปทายอยู่เนี่ย อ่าตู้เย็นน้อยให้เบิ่งอีก พากันซื้อมาปานสิพากันอยู่เป็นอาทิตย์พู้น <laughs> อ่า อันนี้ในตู้เย็นน้อยเฮา อันนี้เฮาเอาเป็นอัน เขาจะเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นแบบเฮาซุกี้ซุกี้เฮาเฮ็ดเองอันนี้ แล้วก็มีอ่า บัวละพา ก็มีโยเกิร์ต แล้วก็มี เต้าหู้ ส่วนหลายเฮาสิกินเป็นแบบนี้เนาะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ พากันสิอยู่ปานเป็นอาทิตย์พู้นเดะนี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้มันก็ดึกแล้วเนาะเฮาก็สิรีวิวเป็น คร่าวๆหน่อยๆให้เบิ่งก่อนว่า บ่อนเฮาอยู่นี่ อ่าเป็นแบบใดแล้วก็คืนหนึ่งอ่ะคืนหนึ่ง ต่อ ร้อยสี่สิบดอลถามว่ามื้ออื่นมาบรรยากาศเป็นแบบใดแล้วเฮาสิถ่ายไว้ให้เบิ่งสำหรับมื้อนี้เฮาสิเอาลูกนอนก่อนเจอกันใหม่ บ๊ายบาย